อืมมาเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย หมูแพงเขากินเนื้อนี่ล่ะ ลาบเนื้อครับ ทั้งลาบส้มทั้งลาบขมอืม
แตมแตมแตม
ผักกระโดน
สวัสดีชาวโลก
ครับ ประกาศ เดี๋ยวตำบักกอยครับต้มเนื้ออยู่ มาเด้อครับเด้อ อืมผมดูพี่น้อง
ลาไปซื้อหมูกระทะมาเถอะ
เพีย คัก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 อื้อ
ผู้ใดเลี้ยงอีหลาเลี้ยงไป
มาเด้อครับผม
อีหลาที่สุดยอด
นี่เด้อแม่กำลังขาหมู
ขาหมูหมูเขียว
พูดล่ะซาบโบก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 อยู่
กำลังปาดคอหมู หมูเขียวหมูเขียว
คือโทรศัพท์กับลูกไอ้มีดฟับมือ โอ้ยมาเด้อครับเด้อตรงเนี่ยเออเอา เลือดจะค้ำกันนะ พี่น้องเอ้ย
ล่าอยากว่าลูกก้อย
อืม
ฟองไปกุดเอาตรงนี้ตัวนี้
อืม
เรียกมาเหรอ
เอา
ลุงลงมากินก้อยเหรอลูก
อืม
ลุงหน่อยกันอยู่รอนี่ล่ะ
เราด้วย
เอามาคืนน่ะ
คือเนี่ย
เออ
เยอะอีก
เอามาได้ใส่
เอาหมดคืนเด็ก
โอ้สนุก
หรืออยู่ใส่อยู่โต๊ะน่ะ
คือโตเด็ก เออคือโตเนี่ย โตสนุกเนี่ย
อืม
เอาแสดงว่ามันมีคนกิน
พอดีพอดีกินแล้วก็ดีนี้มันพอได้กินเบียร์ไปทุกคน
แม่นถือจะพอไปกิน
กระดุน อื
บ่
ม
ยามันนั่น ไม่อยาก ลวกผักกัน นอกนอกค้าคนนอกค้านอกกระตำแก้วกับทอดกันยางอบเนี่ยเนี่ยแห้ง
โอ้ยำก็ขาดมันมีแข่งกินไม่ได้
อืม
แก้ว
เนี่ยร้านวันเนี่ย
เออนั่นแหละมันก็กินได้อยู่แต่ว่ากินหลายบ่ได้มันกินแล้วมันปวดแขวเนี้ย
อืม ยามากอย่างนั้น
มันแล้วผู้แขวดีกินได้เยอะแล้วแขวบ่ดีกินบ่ได้เว้ย
ส่วนเลื่อนเนี่ยเว้ย
เออ
อืม
ลุงลงมากินข้าว
มันปาด
กระดุนปาก
พอดี
กระดุนปาก
มันปาดเออ
อันร้านย้ายร้านแม่ร้านบ้านก็เอาให้
ต้องบ่ปาดยังหรอ
ครับครับครับมาเลย
ยามนั่งกินเขา ไม่อยากเขา
เมื่อไรไปนั่งรถ
นี่นั่งเราลงมาแล้วเด้คน ยัง มันข้างอยู่ในติ๊ก พวกคนบอกให้เอาใส่ในติ๊กไว้ ไปในติ๊กกันได้เอาไปเฟียงไว้ในอันถังน้ำถังโฟมกองโฟม กองแรงได้เอาออก
เลี้ยงไม่กินไหมลูก เจ้ามันใส่ยัง
เอาเอามากินกับต้ม
อ๋อ
จะต้องสิไปปรุงต้มกันสิเก้บบุกกินโลดบ่เก้ก็ได้
ยาว่าอยากกินแต่ต้มแล้วฉันว่า
โอ้มาแต่เมีย
บ่มากินแล้ว
โอ้ยกำลังต้มเนาะ
มันอบเนี่ยกับลวกตำแก้วไหมตำแก้วพริกดิบ พริกสดกับอัน ลวกนอคางมากับ
อืม
ลวกนอคาเอานอคามาลวก โอ้เสียงได้เกียมเลยเถอะ
บ่ได้เล่นเกมมัน
ใช่ไหม
เอาชิมไหมลูก
กินไหม
นั่นเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าต้มกันลูก ชิมบ่ล่ะนั่นเดี๋ยวชิมมันต้มสม
กินยังกินยัง จุดเลย
โอ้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  เบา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 ลูกพี่ ว่ายรู้เถอะวะ เอาสดเลือดนั่นนะลุง กินผักลูกกินกับกินกับเออ
มันมัน
ป้ามาแม่ป้า
ตำส้มปูดอง มันจะบ้านกูดิ
เมื่อกับนี้เดี๋ยวมาให้อยู่ในตู้ตำเรื่อยๆอยู่
อืม
ดูดอก
สุดยอด ต้มมันยังเข้ากันเนี่ย
ก็จะออมปูหักไปแล้วหันออม <laughs> ดีไหมเออ กลับไปผักซีวะ
เอาเด้อ
ไปแล้วพอจะกินมันนี่ยากนะ
ใส่บักนาวไปดูสิ อันนั้นใส่ไป
เอานี่ใส่ผม
โอ้ถ้าใส่ผมมันจะ
นี่เจอ บ้าเอาได้บ้า
ต้นใด
ต้นไม้เลี้ยง
เหรอ
แต่ว่ากันตำบักหุ่งเลยสิ
ขอครับมาเด้อครับเด้อ
ใส่บักเกี้ยแล้วกันใส่บักน้ำเป็นส้มๆไปเลยไหม
แซ่บลงกันครับผม
มันมันฝาดปะ
เอามาแล้ว
บ่บ่ฝาดไม่ได้สม
เก่าแก้มเมีย
หลายได้ล่ะ เอามาให้หัน หน่วยดิบเอามา
เดี๋ยวนี้มันจะเป็นคอมาตำแต่ว่า ก็ไม่ได้ใส่ไม่ถึงไม่ได้ใส่หลาบใส่ก้อยกับหอยเห็นชอบแสบเลยนะ
แมน
ไม่ได้ถ่ายตอนเฮ็ดเบิ่งครับ
แต่ว่ามันหอมเนี่ยบ่บ่ถึงกินบักกอก
นี่ล่ะผมก็ฟัก
ถือกิน
อืมมันบ่ถึงกินแต่ว่ามันสมอยู่กันเขาบีบ
เฮ็ดอยู่นี่เลยล่ะลาบก็เลย
กันเขาเอาบักนาวกับบักเกี๊ยหน่วยหนึงเถอะ
อืม
บักนาวเปียงหนึงบักเกี๊ยหน่วยหนึงกับบักกอกหน่วยหนึงออกสมๆไหมตำมือเว้นเหนียว
แซ่บว่ากิน
ก็ได้น้ำกันครับแซ่บๆครับผม เอามาอยู่ดีมีแห้งสบู่ทุกคนนะครับเด้อเอาไว้ทำมีก่อนเดี๋ยวกินก่อนครับบัดนี้ไม่ได้ตั้ง ตอนกินโดนโดน
อากาศที่
มันบ่หินดอกเอา บ่หิน
ตอนนี้
อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยครับผมมามามากินน้ำกันครับ
อืม ให้มัน